สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคนวันนี้ อาจารย์จะสาธิตวิธีการใช้ตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับที่เราเคยเรียนกันมาแล้วก็คือ canva dot com นะครับ ในกรณีศึกษาของเราวันนี้ก็คือเรื่องของการทำตราสัญลักษณ์หรือว่าตราผลิตภัณฑ์หรือโลโก้นั่นเองนะครับในวิชาสื่อสร้างสรรค์ธุรกิจดิจิทัลนะครับ โอเค เริ่มต้นให้นักศึกษาเปิดเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์นะครับที่นักศึกษาถนัดอาจจะใช้ Internet Explorer Safari หรือว่า Chrome ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า canva dot com นะครับ ทีนี้ใน canva dot com เนี่ยในหน้าหน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีตัว เครื่องมือหรือว่าคู่มือการใช้งานที่เป็นพวกคลิปวิดีโอนะครับ ลองดูตัวอย่างผลงานด้านล่างได้นะครับ ว่ามีวิธีการหรือว่าการใช้งานยังไงนะครับ เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่เหมาะมากนะครับสำหรับปัจจุบันสามารถทำสื่อนำเสนอในรูปแบบต่างๆได้นะ ไม่ว่าจะเป็น โปสเตอร์หรือว่า ตัวแบนเนอร์นะครับหรือพวกสื่อ marketing โซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญก็คือใช้งานได้ฟรีนะครับ อันดับแรกนักศึกษาดูดูด้านขวามือบนนะครับก็คือ ล็อกอินกับ sign up นะครับล็อกอินก็คือคนที่เคยสมัครมาแล้วก็กดล็อกอินได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับนักศึกษาก็คลิกที่ sign up เพื่อสมัครนะ ทีนี้การสมัครนี่ไม่ยากครับ มันจะมีตัวฟังก์ชันให้เราเลือกอยู่ สอง แบบก็คือเลือกผ่านทาง Google นะหรือว่าใช้ account Google หรือว่าใช้ account ของ Facebook ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะไปสับสนหรือว่าปนกับข้อมูลสังคมออนไลน์เนี่ยก็ให้เลือกผ่านทาง Google น่าจะใช้งานได้ดีนะครับ แต่สำหรับคนที่มีอีเมลของหน่วยงานนะครับที่ไม่ใช่ของ Gmail เนี่ยก็สามารถสมัครโดยการใช้อีเมลก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงก็คือเมื่อสมัครแล้วจะต้องยืนยันในอีเมลของเรา แล้วมันถึงจะใช้งานได้นะครับ โอเค ทีนี้ให้นักศึกษาลอง เข้าไปสมัครดูนะครับสำหรับอาจารย์เนี่ยได้ล็อกอินกับ Gmail ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราคลิก ล็อกอินแล้วกด ล็อกอินผ่าน Google นะครับ ก็สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้ทันที ซึ่งง่ายนะครับ เวลาเราเปิดในครั้งต่อไปเนี่ย มันก็จะเข้าใช้งานได้เลยเห็นไหมครับ อยู่ด้านขวานะ โอเค ทีนี้วิธีการนะครับในการเลือกเนี่ยนักศึกษาสังเกตด้านด้านบนนะครับ ก็คือคำว่า create a design ก็คือใช้ในการเลือกนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับเว็บแอปพลิเคชัน คือสามารถเปิดได้ทั้งอุปกรณ์หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะสามารถใช้งานได้ ซึ่งหน้าตาก็จะ คล้ายคลึงกันนะครับ แล้วก็วิธีการทำงานก็คล้ายคลึงกันนะ โอเค อันดับแรกครับคลิกที่ Create Design นะครับ ใน Create Design เนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้เราเลือกครับเยอะมาก เราก็เลือกว่าเราจะใช้รูปแบบไหน ซึ่งถ้าหากเราหาไม่เจอเราก็พิมพ์ search ค้นหาได้นะครับ ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ทีนี้เทคนิคการดูว่าเราจะพิมพ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษแล้วหาข้อมูลได้ ให้เราดูว่าตัวเครื่องมือหรือว่าฟังก์ชันต่างๆ บนหน้าจอเราเนี่ยเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าหากเป็นภาษาอังกฤษเราก็ต้อง search ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าหากเนื้อหาหรือว่าชื่อไอคอนต่างๆ ที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ยเป็นภาษาไทย เราก็ต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ โอเค วันนี้กรณีศึกษาของเราก็คือโลโก้มันมีให้เราเลือกแล้วนะครับ โดยขนาดพื้นฐานคือ ห้าร้อยคูณห้าร้อย พี เอ็กซ์ ตัวนี้ย่อมาจาก Pixel นะครับ ให้เราคลิกไปได้เลย เมื่อเราเลือก Pixel เลือกตัวขนาดของโลโก้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่เราเลือกนักศึกษาสังเกตด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีตัว template นะครับ template ก็คือตัวแม่แบบนะ Element ก็คือฟังก์ชันการทำงานนะครับ ที่เราสามารถเพิ่มเติมพวกสัญลักษณ์หรือว่ารูปวาดต่างๆได้ สังเกตว่าถ้าหากเราเมาส์ไปวางแล้วมันขึ้นคำว่าฟรีเนี่ยแสดงว่าเราสามารถใช้งานได้ฟรีนะ สามารถใช้งานได้ฟรี แต่บางอย่างครับที่เราไม่สามารถใช้งานได้ เราต้องเสียเงินซื้อนะครับ ก็คือฟังก์ชันหรือว่า element ที่มันสามารถดัดแปลงหรือว่ามีขนาดใหญ่นะนะเช่นพวกสัญลักษณ์พิเศษ หรือว่าสัญลักษณ์ที่มีการออกแบบมาซับซ้อนกว่าปกติ อันนี้ก็ต้องเสียเงินเพิ่มเติมนะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆให้นะครับ ลองสังเกตดูนะ มันจะมีการแบ่งเป็น background หรือว่ารูปภาพรูปวาดนะตามพื้นที่สถานที่ต่างๆ หรือว่า background pastel หรือ background ประเภท white นะ ลองคลิกดูนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างให้ อันนี้ก็สามารถทำเป็นพื้นหลังได้นะครับ ถ้าหากยกเลิกก็กดปุ่มกากบาทเล็กๆตัวนี้ครับ มันก็ยกเลิกให้ ต่อมาครับก็คืออัปโหลด เราสามารถอัปโหลดไฟล์เช่นโลโก้ หรือว่าตราสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ หรือว่าพวก คิว อาร์ code นะครับ หรือว่าไฟล์รูปที่เราถ่ายด้วยกล้องดิจิตอลเนี่ย add เข้ามาได้ครับ ก็คลิกที่คำว่า upload media นะ Text ก็คือการเลือกข้อความนะครับ แทรกลงไปในสื่อที่เราสร้างขึ้นมานะ สามารถเลือกรูปแบบได้นะมีทั้งฟรีและไม่ฟรีนะครับ ถ้าหากไม่ฟรีมันจะขึ้นเป็นรูปมงกุฎสีทองนะครับ แล้วก็เขียนคำว่า Pro อยู่นะ แสดงว่าไม่ฟรีนะครับ เราสามารถเลือกไปใช้งานได้นะ แต่ว่าเวลาเราดาวน์โหลดเอามาใช้งานเนี่ย มันจะให้เราเสียเงินก่อนเนี่ย ตัวอย่างอันนี้เห็นไหมครับ มีคำว่า Pro อยู่นะเวลาเราคลิกเลือกปุ๊บ เราก็จะมันจะขึ้นตัวข้อความให้นะครับ ว่าเราสามารถใช้งานได้นะ แต่มีข้อข้อเสียสำคัญคือต้องเสียเงินนั่นเองนะ โอเค ถ้าไม่เอาก็กากบาทนะครับ ส่วน More ก็คือฟังก์ชันเพิ่มเติมที่สามารถเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรมที่มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับ Canva เอาไว้นะครับ โดยเฉพาะสังคมออนไลน์นะครับ แล้วก็พวกแอปผ่านทางของบริษัท Google เนี่ยเกือบหมดนะครับ Google Drive Google Map นะใช้ได้หมดเลยนะทีนี้อันดับแรกครับ เราต้องเลือกธีมก่อนนะหรือเลือกรูปแบบก่อนสำหรับคนที่ยังไม่มีไอเดียครับ อาจารย์แนะนำว่าให้นักเรียนไล่ดูตั้งแต่บนลงล่างเลยครับ ดูศึกษาดูนะครับว่ามันมีตัวอย่างอะไรบ้างนะอ่ะลองไล่ดูนะครับ ทีนี้วิธีการหรืออย่อเวลาให้มันสั้นลงเนี่ยนักศึกษาพิมพ์สิ่งที่เราต้องการลงไปนะครับ เช่นต้องการข้อมูลประเภทการ์ด หรือข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียน เกี่ยวกับหนังสือ เกี่ยวกับอาหารนะ เช่นต้องการเกี่ยวกับอาหาร นักเรียนก็พิมพ์คำว่า food ลงไปครับ มันก็จะไปหา template ที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะ ซึ่งตอนนี้เราก็เลยศึกษาคือทำโลโก้เห็นไหมครับ เวลาเราคลิกไปปุ๊บเนี่ยตัวอย่างมันก็จะปรากฏอยู่ด้านหน้า นะซึ่งง่ายมากครับ เมื่อเราเลือกโลโก้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถตกแต่งหรือว่าแก้ไขข้อมูลได้นะด้านล่างครับมันจะมีคำว่า add page อยู่ หมายความว่าเราสามารถเลือกรูปแบบได้หลายรูปแบบนะเรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอันไหนดีเราก็คลิก add page นะมันก็จะมีเพจที่หนึ่งกับเพจที่สองนักเรียนก็ไล่ดูไปอีกว่าอะไรบ้างที่มันใกล้เคียงกับสินค้าของเรานะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือนักศึกษาต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในการออกแบบนั้นเนี่ยสื่อที่เราออกแบบนั้นต้องเกี่ยวข้องกับสื่อ หรือสิ่งที่เรา หรือเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่เราขายอยู่ด้วยนะครับ เกี่ยวข้องกับบริษัทนะไม่ใช่ว่าบริษัทเราขายของ เครื่องสำอางแต่ไปทำโลโก้ประเภทอาหารนี้มันก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับ อันเนี้ย Pro นะ Pro แสดงว่าต้องเสียเงินซื้อนะครับเนี่ยโลโก้แบบนี้สวยนะสามารถคลิกเลือกไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีนึงว่าอยากได้อันไหนนะครับ คลิกเลือกนะไล่ไปก่อน เพราะเรายังไม่รู้เนี่ยว่า Canva เนี่ยมีการอัปเดตหรือว่ามีการพัฒนาตัวฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะเขาจ้างดีไซเนอร์ออกแบบรูปแบบที่เป็น pattern แบบนี้ให้เราเยอะมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการใช้ Canva ก็คือเราสามารถเลือกโลโก้ที่มันเป็นแอนิเมชันได้ด้วยครับ คือโลโก้ที่มีภาพเคลื่อนไหวระยะสั้น หรือเรียกว่า จี ไอ เอฟ ก็ได้นะครับ จี ไอ เอฟ เนี่ยแตกต่างจาก เอ็ม พี สี่ หรือว่าแตกต่างจากภาพเคลื่อนไหวแบบอื่นๆ ก็คือมันไม่สามารถแทรกเสียงได้นั่นเองนะ ทีนี้ข้อดีก็คืออะไรครับ ข้อดีก็คือในช่วงที่มีการทำงานผ่านทางสื่อดิจิทัลโดยทั่วไปเนี่ยมักไม่ได้ใช้ผ่านทางสื่อที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์เช่นกระดาษนะครับ หรือว่าโบชัว ลงไปในบัตรนามบัตรเงี้ยไม่ได้ใช้แบบนี้เยอะนะครับ ส่วนใหญ่มักสร้างเพื่อเอาไปใช้ในสื่อมัลติมีเดียหรือว่าสื่อที่เป็นดิจิตอลเช่นผ่านทาง Facebook Instagram หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ การที่เราทำโลโก้ที่มันขยับได้หรือว่ามันลื่นไหลที่เป็น dynamic แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ดึงดูดความสนใจนะครับ แล้วก็ทำให้โลโก้เราน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งนะเก็บเอาไว้ก่อน Add Page อันใหม่ครับนะลองดูว่าอันไหนที่น่าสนใจอีก ทีนี้เราต้องตัดสินใจนะครับว่าเราอยากได้รูปแบบไหน เพราะว่า Canva เนี่ยมันมีตัวอย่างให้เราเยอะมากนะครับ นะสังเกตว่า หลังๆข้างล่างๆเนี่ยถ้าหากมันซับซ้อนหรือว่ามันมี layer ที่เป็น element หรือว่ารูปแบบที่เขาสร้างเอาไว้เนี่ยซ้อนกันเยอะๆเนี่ยมันจะเสียเงินนะครับ นะหรือว่าสามารถขยายใหญ่ได้เต็มพื้นที่เนี่ยมันก็จะเสียเงิน เพราะว่ามันต้องใช้ ระยะเวลาแล้วก็ใช้แรงงานคนเยอะมันเลยต้องเสียเงินนะครับ แต่แบบฟรีก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าเอาไปใช้ในเรื่องของ อาการทำงานนะครับ หรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็ได้ครับ ใครที่ยังไม่มีธุรกิจก็ลองคิดไปก่อนนะครับ ว่าเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจแบบไหนนะ เพราะว่าต่อไปแล้วไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับ ว่าธุรกิจเราจะต้องทำงานนะ แล้วงานของเราส่วนใหญ่เราก็ต้องทำเป็นธุรกิจเพื่อให้ได้รายได้นะ ดังนั้นการที่เรามีความสามารถหลากหลายนะครับ หรือว่าการใช้พวกกราฟิกเบื้องต้นได้เนี่ยนะโดยเฉพาะการขายสินค้าออนไลน์ หรือว่าขายผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะต่อไปจะเป็นเทรนด์นะใครที่ทำได้ก่อนนะครับ คนนั้นก็จะประสบความสำเร็จก่อนคนอื่น หลังๆเนี่ยจะเป็นพวกโปรแล้วนะครับ หลังๆจะเป็นพวกโปรนะหมดฟรีก็จะเป็นโปรนะอ่ะโปรไม่เอาเอาเอาแบบฟรีนะครับ โอเค เอาอีกสักแบบหนึ่ง เอาเป็น อันนี้แล้วกัน โอเคนะเราก็ได้ตัวรูปรูปแบบมาแล้วครับ ตัวนี้ก็คือย่อให้ปิดลงนะ โอเค คราวนี้ เราได้ตัวอย่างมาแล้วครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นการ zoom in zoom out นะครับ เพื่อดูรายละเอียดและแก้ไขได้ง่ายขึ้นนะครับ มีหลายแบบนะ คราวนี้ถ้าหากเราต้องการแก้ไขครับคลิกลงไปในวัตถุอันไหนก็ได้ครับ ในในหนึ่งในงานหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็น background อันนี้คือ background เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวัตถุชิ้นแรกที่เป็นตัวผืนของตัวพื้นที่ของโลโก้นะ แล้วก็ข้อความหนึ่งข้อความสอง นะสัญลักษณ์หนึ่งแล้วก็ข้อความสามอันนี้ก็จะมีการแบ่งเป็น layer ถ้าหากมันไม่ซ้อนกันเนี่ยมันก็จะดีหน่อย แต่ถ้ามันซ้อนกันเนี่ยการแก้ไขก็จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะ วิธีการแก้ไขไม่ยากครับ นักศึกษาก็ double click เข้าไปเลย ง่ายมาก แล้วก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการลงไปนะครับ ใช้ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ดีมากนะครับ แรงเงาลงไปแล้วย่อให้มันมีขนาดเล็กลงนะครับ เพื่อใช้พื้นที่ ไม่ให้มันล้นพื้นที่นะ เห็นไหมเดอะ ไม่เอานะ เปลี่ยนสีก็แรงเงาครับ แล้วก็เลือกตัว A ตัวนี้นะมันก็จะมีสีให้เราเลือกนะครับ เราก็จะเลือกสีที่เป็น pattern แบบนี้นะเป็นสีที่สามารถเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับ หรือว่าเป็น ลองทดสอบนะครับ คลิกดูนะเพื่อเอามาเปรียบเทียบนะครับนะ โอเค ทีนี้ไอ้รูปชาชานี่เราไม่ชอบนะเราก็ delete เลยครับ คลิกขวาลบ หรือไม่ก็กดปุ่ม delete บนแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับนะแล้วก็ไปเลือกตัวสัญลักษณ์มามาใส่แทนนะวิธีการเลือกสัญลักษณ์ก็คือดูด้านซ้ายครับ เมื่อกี้ template ไปแล้ว ตอนนี้ก็ดูที่ element element เนี่ยมีหลายรูปแบบครับ เราสามารถเลือกหรือว่าพิมพ์ได้นะ ถ้าหากเรายังไม่รู้ว่าต้องเป็นอะไรก็ลองไล่ดูเรื่อยๆนะครับ สังเกตได้ว่าในแต่ละมีการจัดกลุ่มเนี่ย มันจะมีคำว่า see all see all แปลว่าดูทั้งหมดนะครับ เช่นเราดูทั้งหมดว่าในส่วนของกราฟิกเนี่ยมีอะไรบ้างก็กด see all นะมันก็จะมีตัวกราฟิกทั้งหมดเลยครับ ที่อยู่ในกลุ่มหรือหรือมีการจัดกลุ่มแบบนี้นะครับ เราก็ลองดูนะว่าไหนที่มันเกี่ยวข้องกับสื่อที่เราสร้างบ้าง ถ้าหากไม่เกี่ยวก็ ออกมานะคลิกออกมาที่ element นะครับ มันก็จะออกมาสู่ ข้อมูลเดิมนะครับ อันนี้ลองดู เราก็ลองศึกษาดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากอันไหนที่มันใช้ได้เราก็เอาไปใส่ลงไปนะครับ สีดำนะเลือกเป็น สัญลักษณ์หมวกนะเราก็ไปเปลี่ยนสีได้ครับ คลิกตรงนี้แล้วก็เลือกตรงสีแถบด้านบนนะ นะพื้นหลังสีเข้มตัวอักษรหรือว่าไอคอนต้องเป็นสีสว่างนะครับ ใหญ่เกินไปก็ย่อให้เล็กลง นะ แล้วก็ขยับให้มาอยู่ตรงกลางนักศึกษาสังเกตมันจะมีเส้น บอกให้นะครับ เป็นการจัดแนวนะ ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ข้อความที่มันเกี่ยวข้องนะครับ นะ เราก็จะได้ตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับการสร้างโลโก้นะ อันอื่นนะครับก็ทำเหมือนกันครับนะทำเหมือนกันเราสามารถแทรกสัญลักษณ์อันไหนไม่ชอบลบทิ้งนะครับ เพิ่มเติมเปลี่ยนสีนะครับ หรือว่าเราสามารถแทรกรูปภาพนะเอาโลโก้ที่เรามีอยู่ในเครื่องเนี่ยเอามาใส่แทนก็ได้นะครับนะเช่นอาจารย์อยากจะเอาโลโก้มาใส่แทนอันนี้นะอาจารย์ก็ย่อให้มีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็เอาไปทดแทนในส่วนที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ นะ อันนี้ ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องสักทีเดียวนะ นะทีนี้ถ้าหากเราต้องการที่จะแก้ไขครับนักศึกษาก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะซูมเฉพาะอันนี้นะ แล้วดูตัวเอฟเฟกต์ด้านบนเห็นไหมครับ มี Effect Filter Adjust Crop Flip นะ Flip คืออะไรลองกดดู Flip ก็คือมันสามารถสลับด้านนะครับ สลับด้านบนล่างขึ้นบนให้ได้เห็นไหม Filter เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการกำหนดเฉดสีนะครับ หรือว่ากำหนดลักษณะของกราฟิกที่มีการเซตเอาไว้แล้วนะครับ กด See All ตัวนี้มันก็จะแสดงทั้งหมดนะ ลองกดไล่ดูนะครับ มันจะมีตัวอย่างแสดงให้ ถ้าหากเรามองเห็นไม่ชัด นักศึกษาดูที่สัญลักษณ์ที่เป็นเส้นซูมตรงนี้ เราก็ซูมเข้าไปใกล้ๆครับ แล้วดูถึงความเปลี่ยนแปลงนะ เนี่ยมันมัน flip อยู่นะครับ ต้อง flip กลับคืน โอเค แล้วก็เปลี่ยนตามที่เราคิดว่าอันไหนเหมาะสม แล้วก็คลิกเลือกไปเรื่อยๆครับ นะไม่ได้บอกว่าอันไหนดีที่สุดนะ เราต้องทดลองนะครับ ทดลองทดสอบนะครับ เราถึงจะรู้ว่าอันไหนดี แต่ถ้าหากเราไม่เคยลองเลย ไม่เคยทดสอบเลยนะ ฟังอย่างเดียวหรือว่าได้ยินคนอื่น หรือเห็นคนอื่นทำแล้วดูแล้วเออง่ายดี แต่ไม่เคยทำมันก็ไม่รู้ว่ามันง่ายดียังไงนะ โอเค ลองเลือกดูนะ ได้พอใจแล้วกดปุ่ม apply ด้านล่างครับ ทีนี้เรื่องต่อมาก็คือฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์เนี่ยมันเหมาะมากสำหรับรูปภาพนะที่เป็นพวกภาพกราฟิก หรือภาพอาหาร ภาพวิวทิวทัศน์นะครับ มันจะแบ่งกันเป็นเฉดให้ มันก็จะมีชื่อบอกนะ พวกฟิลเตอร์พวกนี้เนี่ยมันจะมีการเซตค่าสีนะครับ แล้วก็การเซตเรื่องของเฉดนะการไล่ระดับสีเงานะครับ หรือว่าโทนสีไว้ให้แล้วนะนั้นเราสามารถเลือกได้ครับ ถ้าไม่ต้องการก็กดที่ None นะ มันก็กลับสู่ปกตินะครับ ส่วน adjustment เนี่ยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะสะดวกมากนะครับสำหรับมือถือหลายๆรุ่นเนี่ยตัว adjustment เนี่ยมันสามารถช่วยในการปรับสีให้กับ ชิ้นงานของเราได้ดีนะครับ นะ brightness ก็คือความสว่างนะขวาสุดคือสว่างสุด light ซ้ายสุดก็คือมืดสุดนะครับ นะ contrast ก็คือข้อความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างระหว่างขาวกับดำนะครับ มันทำให้สีสดขึ้นนะครับ แต่มันก็จะลดพวกรายละเอียดบางอย่างออกไปนะ แต่ถ้าหากเราเจอชิ้นงานที่สีมันไม่สด เราสามารถเร่งสีได้นะ ก็กดตรงนี้ นะตัว saturation ก็คือความอิ่มของสีนะครับ เราสามารถเติมลงไปแล้วสีมันก็จะสดขึ้นครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการ ส่วน tint ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเฉดได้ว่าเราอยากจะให้ โลโก้ของเราอยู่ใน เฉดสีอะไรนะครับ เช่นอยากจะให้มันอยู่เฉดเหลืองๆหน่อยแดงหน่อยก็สามารถเลือกได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการ ถ้าไม่รู้ก็เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์นะ มันก็จะกลับสู่ ค่าปกติเบลอ อันนี้เบลอเห็นไหมขวาสุดก็คือเบลอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มองไม่เห็นเลยนะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับพวกการการสร้าง ภาพนะให้มีความโดดเด่นนะครับ แต่พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ พวกการสร้างเงานะครับ ปรับแสงที่เป็นแบบ warm นะครับ เคลียร์ภาพนะทำให้ภาพมีความคมชัดมากขึ้น เคลียร์พวก noise ต่างๆออกนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นเงานะ ทำให้สีมันสดขึ้น ไฮไลท์ก็เหมือนกันครับ มันจะขึ้นเป็นเฉดให้ Shadow ก็คือเงานะครับ โดยเฉพาะวัตถุที่มีสีดำนะครับ มันสามารถทำให้เฉดสีดำเนี่ยเข้มขึ้นหรือว่าอ่อนลงได้นะ ทีนี้ตัวข้างล่างครับ เมื่อเราเซตค่าพวกนี้แล้วเนี่ย มันจะมีค่าที่เป็นรหัสอยู่นะครับ วิธีการในการเซตหรือเก็บรูปแบบการเซตค่าสมมติว่าเราเซตไว้แล้วเนี่ย เราอยากจะได้รูปภาพทั้งหมดเลยที่เราจะทำเนี่ย อยากได้โทนสีนี้ทุกทุกทุกวัตถุทุกชิ้นทุกภาพ เราก็ Copy ด้านล่างครับ นะคลิกขวา Copy แล้วก็เอาไปใส่ในวัตถุอันอื่นนะครับ พอเราไปคลิกปุ่มอันอื่นปุ๊บ แล้วก็เลือกฟิลเตอร์เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เอารหัส ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เนี่ยนะ adjustment เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอารหัสนี้ไปใส่นะ ตัวการไล่เฉดสีพวกนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวต้นแบบที่เราสร้างเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการในการใช้งานของ ภาพนะครับ หรือการตกแต่งพวกภาพ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของโลโก้หรือชิ้นงานอื่นๆนะครับ ข้อความก็ดับเบิลคลิกนะ แล้วก็อาจจะแรงเงาหรือดับเบิลคลิกลบทิ้งแล้วค่อยเลือกฟอนต์ก็ได้ครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ด้านบนสำหรับคนที่ หาฟอนต์ภาษาไทยไม่ได้ก็พิมพ์คำว่าไทยลงไปครับ แล้วกดปุ่ม enter มันก็จะหาฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยให้นะครับ เราก็แรงเงานะครับ แล้วก็เลือกว่าเราอยากจะได้ฟอนต์รูปแบบไหน ฮะ เห็นไหมเราก็จะได้ฟอนต์ตาม <coughs> ตัวอย่างที่มีให้นะครับ แล้วก็เป็นฟอนต์ภาษาไทยด้วยนะ แต่ถ้าหากเราไม่ได้พิมพ์คำว่าไทยเนี่ย <coughs> เราต้องไล่กดคลิกไปเรื่อยๆ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ มันจะเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันสร้างสร้างมาด้วยพื้นฐานของภาษาของคนที่สร้างมันนะก็เป็นภาษาอังกฤษนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เราสามารถเอาไปสร้างเป็นชิ้นงานได้เลยนะ หรือว่าเอาไปทำเป็นธุรกิจของเราได้นะครับนะไปรับงานหรือว่าทำให้พี่น้องญาติก่อนนะ แล้วค่อยขยับขยายไปทำเป็นงานธุรกิจรับจ็อบ ออกแบบโลโก้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นวิธีในการหารายได้อีกอย่างหนึ่งนะ เห็นไหม ได้ละนะอย่างสีส้มนี่ไม่สวยนะครับ เราก็กดลงไปในวัตถุเห็นไหมตัวสีตัวนี้มันก็จะมีโชว์ให้เราก็เปลี่ยนเป็นเฉดสีอื่นนะ อาหารส่วนใหญ่มักไม่ถูกกับสีเข้ม เราก็ทำเป็นสีอ่อนๆนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างนะ ถ้าหากเราต้องการ pattern สีอื่นนะ เราก็อาจจะเลือกที่ add pattern แล้วก็เลือกตัว pattern สีอื่นมาใส่นะ อันนี้ก็ทำได้นะครับ เอาเป็นขั้นสูงแต่ว่าอาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะ ไอเสียตังค์เราไม่ทำนะครับ โอเค ทีนี้ เราได้โลโก้อีกอันนึงโลโก้ที่เป็นแอนิเมชันนะครับโลโก้ที่มันเคลื่อนไหวได้ก็ทำเหมือนกันครับ โลโก้แอนิเมชันเนี่ยเราไม่ค่อยเอามาใช้ในสื่อสิ่งพิมพ์นะที่เป็นนามบัตรโบชัวร์การ์ดนะเรามักใช้กับพวกงานที่เป็นดิจิตอลหรือว่าพวกเว็บไซต์เอาไปทำแบนเนอร์เว็บไซต์นะครับเอาไปใส่ในโลโก้ของ Facebook Instagram พวกนี้ทำได้นะซึ่งทำได้ดีด้วยนะครับ อยากได้อันไหนแก้ไขอันไหนเราก็พิมพ์ลงไปนะครับดับเบิลคลิกแล้วก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการแก้ไขลงไปนะ แล้วเราก็จะได้ตัวสัญลักษณ์หรือโลโก้มาให้นะครับ ตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับดูที่ Animate Animate ตรงนี้นะครับ Animate ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลือกให้เห็นไหมครับ เราเอาเมาส์ไปวางนะมันก็จะมีตัว นำเสนอให้ว่าเอ๊ะโลโก้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้มันเล่นหรือว่าให้มันแสดงแบบไหนเห็นไหมครับสามารถทำได้ด้วยนะ ก็เอาไปใส่ใน PowerPoint ก็ได้ครับเวลาเรานำเสนอหน้าชั้นนะครับพอเราเซฟปุ๊บเป็นรูปภาพ จี ไอ เอฟ นะพอเรากดคลิกปุ่มเล่นใน PowerPoint เนี่ยตัวโลโก้ของเราเนี่ยมันก็จะหมุนนะมันก็จะแสดงค่าหรือว่าแสดง สิ่งที่เราได้เซตเอาไว้ตอนนี้นะครับมันก็จะ อันนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกน้อยหน่อยเพราะว่ามันต้องเสียตังค์เพิ่มเนี่ยพวกที่เป็นรูปมงกุฎเนี่ยนะมันก็ให้เลือกแค่หกตัวแต่หกตัวพวกนี้ก็สามารถทำให้สื่อที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยน่าสนใจได้แล้วนะ ก็พอที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ทีนี้เรื่องต่อมาก็คือการบันทึกนะครับ การบันทึกนักเรียนนักศึกษาก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะหรือใครที่ไม่อยากดาวน์โหลดก็คลิกแชร์ก็ได้ครับ นักศึกษาก็สามารถแชร์ไปยังเว็บอีเมล หรือว่าไปยังสื่ออื่นๆได้ด้วยนะ อาจารย์ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะไปรบกวนคนอื่น หรือว่าไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราเป็นใครแน่นอนก็คือกดที่ดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้ในการดาวน์โหลดเนี่ยเมื่อเรากดไปที่ดาวน์โหลดด้านบนขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเลือกให้เราเลือกว่าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเป็นแบบไหน มันจะมีไฟล์ type ก็คือรูปแบบการดาวน์โหลดนะครับ ถ้าหากเป็นภาพทั่วไปนะครับที่เป็นภาพโลโก้พื้นหลังโปร่งใสเนี่ยให้เลือกแบบ พี เอ็น จี นะครับ ถ้าหากเราเลือกเป็นแบบ เจ พี จี เนี่ยสีพื้นหลังเนี่ยจะเป็นสีขาวนะไม่ใช่โปร่งใส พี ดี เอฟ ก็จะเป็นภาพที่เอาไปใช้สำหรับปริ้นนะครับนะมี สอง แบบคือ พี ดี เอฟ Standard กับ พี ดี เอฟ Print Standard จะมีความละเอียดน้อยกว่านะครับ Print จะมีความละเอียดมากกว่านะส่วน เอส วี จี เนี่ยสงวนไว้สำหรับคนที่เสียเงินนะที่มีความละเอียดสูงที่สุดนะครับ เอ็ม พี สี่ นะครับก็จะเป็นพวกวิดีโอนะครับเนื่องจากว่าเรามีงานบางอันนึงที่เป็นเป็นภาพกราฟิก ก็คือเคลื่อนไหวได้เนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นให้นะครับ มันก็ suggest อันนี้ให้แนะนำให้นะ เราจะเลือกเป็นแบบ GIF ก็ได้ครับ แต่อาจารย์จะเลือกแบบ เจ พี จี ก่อนนะ เจ พี จี เนี่ยอาจารย์จะเลือกเฉพาะงานชิ้นที่ หนึ่ง ถึงชิ้นที่สองนะชิ้น สาม ชิ้น สี่ ไม่เอานะเอาแค่ชิ้น หนึ่ง กับชิ้น สอง เพราะว่าเป็นภาพแบบปกตินะอาจารย์ก็กด Done เสร็จแล้ว option ที่เราจะเจออันนึงก็คือคำว่ามันจะมีการตีเส้นให้ด้วยนะครับ ถ้าหากเราเลือกเป็นแบบ พี ดี เอฟ แต่ถ้าเป็นรูป เจ พี จี อ่า พี เอ็น จี เนี่ยจะไม่มีนะ เราจะเซฟวิธีการเซตค่าแบบนี้เอาไว้ก็ได้ เราก็คลิกนะ มันจะเซฟเอาไว้ว่าครั้งต่อไปมันจะจำว่าเราจะต้องเซตหรือดาวน์โหลดแบบนี้ กดปุ่มดาวน์โหลด ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา มันก็จะเก็บไว้ในเครื่องของเรานะครับ หรือในโทรศัพท์ในมือถือนะ เราอยากใช้งานเมื่อไหร่เราก็เปิดเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการใช้ Canva นะครับ ทีนี้เหลืออีกอันนึงก็คือคลิกดาวน์โหลดใหม่อีกรอบนึงนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวอาจารย์เลือกมันแบบ จี ไอ เอฟ นะครับ แล้วก็เลือกชิ้นงานของเราก็คือชิ้นงานอันที่สามติ๊กถูกอันเดียวที่ชิ้นที่สาม เพราะว่าอันที่ที่สามนี่มันเป็นภาพเคลื่อนไหว เสร็จแล้วกดปุ่ม Done แล้วก็ดาวน์โหลดครับ ไฟล์ที่เราดาวที่เราได้สร้างเอาไว้ที่เป็นรูปเคลื่อนไหวนะรูปอันนี้รูปที่สามอันนี้นะมันก็จะถูกดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องนะครับ แล้วเราก็ก๊อปจากในเครื่องเนี่ยเอาไปใส่ใน PowerPoint เอาไปใส่ในชิ้นงานอื่นๆนะครับ ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องมา เซฟดาวน์โหลดใหม่หลายๆครั้งนะครับเอาไปใช้ในเว็บไซต์เอาไปแปะลงไปในโบรชัวร์ที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับมันก็จะเล่นแบบเนี้ยนะซึ่งมันทำให้สื่อที่เราสร้างขึ้นมาน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อาจารย์บอกว่างานชิ้นนี้น่าจะทำให้เราได้ประโยชน์จากการ ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับการสร้างโลโก้นะครับหรือว่าการสร้างตราสัญลักษณ์นะให้กับชิ้นงานของเราหวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะและคิดว่าครั้งต่อไปเราน่าจะเอาไปใช้ในการทำธุรกิจได้วันนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันในครั้งต่อไป